ของถูกไม่มีดี ของฟรีไม่มีถูก นักเตะฟรีเอเจนต์คนไหนน่าสนใจผมเลยนะครับ
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เอเดน ฮาซา ในวัยย่างเข้า สามสิบสาม และการเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังถูกเรอัลมาดริดฉีกสัญญาปล่อยออกมา จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีสโมสรใดเปิดรับเอเดน ฮาซาเข้าไปร่วมทีม เจสซี่ ลินการ์ดถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวกับเวสต์แฮม วูฟแฮมตัน หรือ ดี ซี ยูไนเต็ด ของเวย์น รูนี่ แต่ก็ยังไม่มีดีลไหนที่จริงจังเกิดขึ้นจนถึงวันนี้ จึงทำให้เจสซี่ ลินการ์ดยังคงตกงานอยู่ต่อไป ชองฟิลิป บาแมง สามปีกับทีมทอฟฟี่ ผ่านไปด้วยสถิติลงสนาม แปด นัด ก่อนที่จะถูกปลดทิ้งในซัมเมอร์นี้ แม้ที่จริงจะยังเหลือสัญญาอีกหนึ่งปี ดาบิด เดเคอา สิ่งที่น่าแปลกใจคือจนป่านนี้ที่ซีซั่นใหม่ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนเต็ม ดาบิด เดเคอา ก็ยังคงไร้สังกัดอยู่ ทั้งที่ย้อนไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขาเพิ่งรับรางวัลถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีก พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ